สวัสดีครับ พบกับแอมสายบุญนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ใครกดติดตามขอให้เฮงเฮงรวยๆครับ วันนี้พบกับเหรียญสมเด็จพุฒาจารย์โตพรหมรังสีครับ กับเหรียญรุ่นเสริมบุญวัดระฆังอุปถัมภ์นะครับสำหรับรุ่นนี้กล่องรายการรุ่นนี้เป็นกล่องสีแดงอย่างนี้นะครับสำหรับเหรียญเนี่ยโอ้โหรุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ เป็นที่โด่งดังและหลายคนโอ้โห ต้องการเช่าหาบูชานะรูปแบบเหรียญก็เป็นเหรียญนี่ครับเหรียญรูปไข่นะครับพิมพ์ สมเด็จพุฒาจารย์โตครึ่งองค์นะครับแล้วขอบเหรียญจะมีคำว่าเสริมบุญนะครับส่วนด้านหลังนี่ก็เป็นยันนะครับและเขียนชื่อรุ่นว่า เสริมบุญวัดระฆังโฆสิตารามเลยนะครับนี่ ก็ติดใบรายการชัดเจนตอกเนื้อชัดเจนนะครับอ่ะมาดูเหรียญตัวอย่างเหรียญแรกโอ้โหเนื้ออะไรเนี่ยผมจำไม่ได้เลยเนี่ย อันนี้เป็นเนื้อ รายการที่90พิมพ์ที่1แบ็คโรเดียมยาแดงครับสร้าง130เหรียญ โอ้โหแบ็คโรเดียมแล้วเนี่ยงานหน้ากากหรือไม่ใช่หน้ากากเนี่ยโอ้โหหน้ากากเงินหรือเปล่า นี่ครับ นี่ต่อโค้ดต่อเต่าระฆังก็โตนะครับต่อโค้ดนี่อีกนะ หมายเลข47นะครับอุปถัมภ์ชัดเจนนะเขียนว่า นี่มีลายเซ็นนะครับแล้วนี่นะนี่แบ็คโรเดียมเหรียญแรกอ่ะต่อไปครับ มาดูเนื้ออันนี้น่าจะเป็นเนื้ออัลปาก้าใช่ไหมครับเนื้ออัลปาก้าสร้าง130เหรียญเช่นเดียวกัน เนื้ออัลปาก้าด้านหลังแล้วก็มีนี่ ระฆังต่อเต่าเหมือนกันตอกเนื้อออ่างอัลปาก้านะครับ โอ้โห ความคมชัดของเหรียญถือว่าดีครับเห็นไหมครับลงยาไม่เลอะด้วยนะครับแล้วก็จะมีนี่ ผมได้เหรียญพิเศษมาหนึ่ง นี่สร้าง65เหรียญครับ ตะกั่วโรยผงตะไบมวลสารติดจีวรโอ้โหดูด้านหลังครับด้านหลังเป็นไง ด้านหลังมีโคต่อเต่านะโอ้โหนี่โรยผงตะไบปั๊มลงเลยนะครับไม่รู้หลังรอยจานด้วยหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหหรือโรยผงตะไบอย่างเดียวนะ โอ้โห ด้านหน้าก็ติดจีวรเนี่ยครับโอ้โหยังไม่ได้แกะเลยนะครับเนี่ยโอ้โห แล้วก็เนื้ออื่น ก็เป็นอย่างนี้โอ้โหมีเหรียญพิเศษต่อ9รอบด้วยแล้วก็ลงยานะครับมันจะเป็นมหาชันโอ้ย โอ้โหมีลงยาเป็นเรื่องยาลงเรืองแสงครับพูดไม่ถูกเลยทีนี้เอาแล้วไง สร้าง65เหรียญนะเป็นลงยาเรืองแสงยันกับด้านหน้านี่โอ้โหเอาแล้วไงสวยเลย โอ้โหใครเช่าหาบูชาก็สามารถเช่าหาบูชาได้ครับกับเหรียญรุ่นนี้นะเหรียญสมเด็จพุฒาจารย์โตรุ่นเสริมบุญนะครับ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านและครอบครัวนะประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับ สวัสดีครับ